อดีตนางร้ายชื่อดังออกมาโพสต์ภาพน้ำหนักตัวพุ่งสูงถึง 70 กิโลกรัมหลังจากป่วย และต้องรักษาด้วยสิ่งนี้ จนก่อให้เกิดเอฟเฟกต์และผลข้างเคียงรุนแรง เรียกได้ว่าเป็นอดีตนักแสดงนางร้ายชื่อดังที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากสำหรับหมิวสิรินพัฒน์ กองตระการที่ตอนนี้เจ้าตัวได้เปลี่ยนบทบาทจากนักแสดงในวงการบันเทิง มาเป็นว่าที่สส เขต 14 บางกะปิของพรรคก้าวไกล ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับที่ดีและคำชมมากมายจากแฟนคลับ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพตนเอง ตอนที่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นทำเอาเสียความมั่นใจ เหตุเกิดจากอาการป่วยแพ้ยาขั้นรุนแรง จนต้องรักษาด้วยการใช้สเตียรอยด์ ซึ่งทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างหนักหมิวโพสต์ภาพขอกำลังใจจากแฟนๆ โดยหมิวได้ออกมาโพสต์ภาพช่วงที่เธอน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมเขียนข้อความให้แฟนๆ ได้ทราบว่า โพสต์นี้ พลีชีพถ้าใครได้ติดตามหมิว ตั้งแต่เป็นว่าที่ผู้สมัครจะทราบว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมิวมีอาการแพ้ยาอย่างรุนแรงแบบสตีเวน โจนส์ซินโดรมโชคดีที่อาการพุพองไม่ได้ออกตามผิวหนัง แต่ไปออกทางเยื่อบุต่างๆ ในร่างกายและมีตรงฝ่ามือฝ่าเท้า สิ่งที่รักษาได้คือการใช้สเตียรอยด์ซึ่งตอนที่นอนนักเรียนพยาบาลกองทัพบกหมิวขอให้คุณหมออัดมาแบบมากที่สุดเพื่อที่จะออกมาทำงานให้ได้ไวๆและเมื่อออกจากโรงพยาบาล ก็ยังต้องใช้สเตียรอยด์อย่างต่อเนื่องเพื่อค่อยๆลดโดสยา ซึ่งผลจากการใช้สเตียรอยด์นั้นทำให้เกิดผลข้างเคียงหลายอย่างมากๆ เช่นสิวมีหนองที่ท้ายทอย ร่างกายอ่อนแอและสิ่งที่ชัดสุดคือการกินไม่หยุดและน้ำหนักพุ่งพรวดพรวดแบบน่าตกใจมากถึง 70 กว่าๆ หลายครั้งที่ได้รับคอมเมนต์วิจารณ์รูปร่าง และเวลาส่องกระจกก็มีเสียความมั่นใจอยู่บ้าง แต่หมิวเชื่อว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่ไกลกว่านั้นคือการหาเสียง สื่อสารนโยบายและความตั้งใจเราให้มากที่สุด แล้วเสร็จภารกิจนั้นค่อยว่ากัน วันนี้เลยเอาภาพมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างช่วงที่เอฟเฟกต์สเตียรอยด์ทำงานกับภาพปัจจุบัน ตอนที่ทำคอนเทนต์เล่าให้ฟังว่าเราได้รับเอฟเฟกต์อะไรก็เห็นหลายๆคอมเมนต์ที่เคยมีสภาวะแบบเดียวกัน โพสต์นี้เลยขอมาแชร์และให้กำลังใจนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจหาเสียงหมิว ก็ตั้งใจไว้ว่าจะกลับมาคืนหุ่นและความมั่นใจของตัวเองให้กลับมา หมิวทำได้ในระดับหนึ่งแล้ว และเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ เอฟเฟกต์ของยายังคงมีอยู่ก็คงต้องใช้เวลาให้มันค่อยๆหายไป ไม่ว่าจะเป็นหน้าบวมสิวน้ำหนักขึ้นผมร่วงเล็บฉีก แต่หมิวก็พยายามคุมอาหารไปด้วย อาศัยการลงพื้นที่ทำงานไปด้วยตอนนี้ก็มีพัฒนาการขึ้นมาให้ชื่นใจได้บ้างแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอยากบอกทุกคน ความพยายามไม่เคยทรยศใคร คำนี้ใช้ได้จริงๆ และใช้ได้กับทุกเรื่อง อยากให้ทุกคนอย่าหมดหวังกับเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้ และกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เรามีและจัดการกับมันได้ ค่ะ เป็นกำลังใจให้หมิวกลับมาคืนร่างเดิมได้ไวๆด้วยนะปลอลงพื้นที่ก็ขอไม่แต่งหน้าใส่ชุดคล่องตัวแบบเดิมเพราะมัน practical สุดๆ 555 แต่ออกงานนี่จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ